มาอีกแล้วนะคะ กับคราบหมวกนะคะ ก็จะเลอะกับพวกแป้งที่เราใช้ทุกวันเนาะ ดูสิ โอ้โห สกปรกมาก <coughs> วิธีนะคะ ง่ายๆเลยก็คือทำให้เขาเปียกก่อน จุ่ม <coughs> แล้วก็เอาเพียวนะคะ เอาเพียว ในกล่องเขาก็จะมีช้อนมาให้ เราสามารถทำเช่นนี้นะคะ กับบรรดาคราบที่อยู่ที่ปกคอเสื้อ หรือจักแร้หรืออะไรอย่างเงี้ย เพื่อว่าเราจะได้เอาคราบสิ่งสกปรกที่มันแบบฝังเยอะๆออกก่อน อันนี้เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าใช้หลายวันอยู่ <laughs> เดี๋ยวเราก็ต้องทาไปก่อน แฟบนี่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ คือผงซักฟอกเพียวเนี่ย เขาจะไม่กัดมือ เป็นผงซักฟอกสูตรเอนไซม์นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีหลักการก็คือเวลาโดนคราบเนี่ยค่ะ เขาจะไปแตกโมเลกุลของคราบออกนะคะ จะแตกต่างกับพวกโซดาไฟที่จะเข้าไปกัดเพื่อเอาคราบออก การเข้าไปกัดเพื่อเอาคราบออกเนี่ย มันก็จะทำลายเส้นใยของผ้า ก็จะทำให้ผ้าแบบทั้งซีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สำหรับสูตรเอนไซม์เนี่ยตรงกันข้ามกันอย่างที่บอกไปข้างต้นก็คือว่าหลักการในการทำความสะอาดของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นการแตกโมเลกุลเนาะ ดึง ดึงคราบสกปรกออกมานะคะ ดังนั้นมันก็จะไม่ทำให้ให้เส้นใยเนี่ยเสียหายหรือผ้าเนี่ยสีซีด เห็นไหมคะ ก็จะออกดูกัน ถือว่าออกเลยนะ คือหมวกเนี้ยไม่ได้ใส่มาประมาณแบบ สักพักนึงละ เพราะว่ามันไม่ได้ซักอะนะ มันก็คราบมันก็ค่อนข้างจะฝัง แล้วก็แห้งอยู่แบบเนี้ยมา มาประมาณสักหลายอาทิตย์อยู่เหมือนกันนะคะ คือนี่มีหมวกหลายใบหนึ่งก็แบบสลับใส่อะ ขี้เกียจซัก ผงซักฟอกเพียวเนี่ยเป็นผงซักฟอกที่เหมาะสำหรับคนขี้เกียจจริงๆนะ คือถึงแม้ว่าคุณขี้เกียจอะ แต่คุณก็สามารถมีผ้าที่สะอาดหอมใหม่ดูดิ นี่คือยังไม่ทันได้แช่เลย ก็ ออกเกือบจะหมดละ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะ แช่เพื่อซักส่วนอื่นๆของ ของหมวกนี้นะคะ แล้วก็จะแช่ทิ้งไว้ แต่จะให้ดูว่านี่ขนาดไม่ได้แช่นะ คราบที่เมื่อกี้นี้ที่เห็นนะคะ ก็ออก หมดเลย ผงซักฟอกเพียวนะคะ ทุกคราบ สะอาดเกลี้ยง อ่ะ ก็แช่ทิ้งไว้